เรื่องความคืบหน้าเสี่ยเบนท์ลีย์ค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าผลตรวจเลือดแอลกอฮอล์ออกมาไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่ว่าหลังจากตำรวจไปขอความเห็นจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีการแจ้งข้อหาเมาแล้วขับกันไปแต่ว่าเรื่องนี้ดูเหมือนจะบานปลายไม่จบเพราะมีการไปตรวจสอบรถเบนท์ลีย์คันนี้เนี่ยปรากฏว่าเคยถูกอายัดเรื่องของการพยายามเลี่ยงภาษีด้วยนะคะย้อนดูภาพกันอีกรอบที่เห็นรถเบนท์ลีย์ถูกขับมาด้วยความเร็วชนรถปาเจโร่ป้ายแดงไปกระแทกขอบทางด่วนก่อนที่รถดับเพลิงจะมาชนซ้ำก็กลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร ช่วงวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้ค่ะพันตำรวจโทพิเชษฐ์ก้อนแพงรองผู้กำกับการสอบสวนงานศูนย์ควบคุมจราจรด่วนหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจรในฐานะพนักงานสอบสวนในวันเกิดเหตุให้ข้อมูลกับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ว่ากระแสข่าวที่บอกเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แบบตรวจลมหายใจของสน.ทางด่วนหนึ่งเนี่ยไม่มีความพร้อมยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานแต่เนื่องจากผู้ต้องหาผู้ขับรถให้ข้อมูลในขณะนั้นว่ามีอาการเจ็บหน้าอกพนักงานสอบสวนจึงอนุญาตให้เปลี่ยนเป็นการเจาะเลือดตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายแทนแต่เมื่อตรวจเลือดหาปริมาณแอลกอฮอล์ห่างกันจากช่วงเวลาเกิดเหตุกว่าสี่ชั่วโมงก็ทำให้ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายลดลงจนต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดในฐานะพนักงานสอบสวนก็เชิญแพทย์ผู้ทำการตรวจมาสอบปากคำทำสำนวนส่งฟ้องต่อศาลแล้วค่ะโดยแจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็คือขับรถในขณะเมาสุรานะคะส่วนประเด็นที่ผู้ต้องหาบอกว่าถูกอาสากู้ภัยที่ เอ่อเข้ามาทำร้ายนะคะสามารถแจ้งความได้โดยวันเกิดเหตุเนี่ยมีอาสากู้ภัยอยู่บนโรงพักจำนวนมากถ้ามีเหตุการณ์จริงก็เข้ามาให้ข้อมูลได้นอกจากนี้มีรายงานค่ะว่าเรื่องของการนำเข้ารถหรูคันนี้ค่ะมีประวัติถูกยึดเป็นรถของกลางโดยพบว่ามีความพยายามหลีกเลี่ยงภาษีเนื่องจากเต็นท์รถแห่งหนึ่งร่วมกับขบวนการนำเข้าทำให้รถที่นำเข้ามามีราคาต่ำกว่าความเป็นจริงก็คือเลี่ยงภาษีราคาก็จะถูกลงนะคะปรากฏว่าณตอนนั้นพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องแต่คดีมันไปสิ้นสุดแค่ชั้นอัยการไปไม่ถึงศาลเพราะอัยการสั่งไม่ฟ้องโดยอ้างว่าเอกสารที่ได้มาจากประเทศอังกฤษนะคะก็คือรถนำเข้าจากอังกฤษเนี่ยเอกสารรับฟังไม่ได้เนื่องจากขาดการรับรองลายมือชื่อ
ครับ ครับ อ้าว ครับ ครับ
เท่ากับ ผู้ที่ครอบครองรถแล้วเอาไปขายก็ไม่มีความผิดเลยนำไปซื้อขายกันต่อได้ส่วนประเด็นว่าตกลงรถมีประกันไหมหรือจะมีความผิดอื่นร่วมด้วยหรือไม่พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพราะนั้นมันบานปลายไปเรื่องอื่นแล้วค่ะตอนนี้
ครับ
ขณะที่พันตำรวจตรีชวลิตเลาหะอุดมพันธ์สสพรรคก้าวไกลบอกว่าแม้เสี่ยคนดังกล่าวจะปฏิเสธตรวจแอลกอฮอล์ทันทีอ้างเจ็บหน้าอกแต่ทางกฎหมายเปิดช่องให้ตำรวจถ้าหากพบว่ามีการปฏิเสธแต่มีอาการมึนเมาก็ดำเนินคดีเมาแล้วขับได้นะคะซึ่งต้องพิจารณาว่าเป็นความผิดของตำรวจที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หรือเป็นความผิดของผู้ก่อเหตุที่ปฏิเสธไม่ตรวจแอลกอฮอล์และขอเรียกร้องให้รัฐบาลไปควบคุมการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอย่าให้สังคมเกิดความสงสัยด้วยค่ะ
ครับ อ่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้